ในวันที่ไม่มีโค้ชแบนฮะ organize ทีมยังไงครับในตอนนี้
ก็เราก็ยังคงแท็กติกของพี่แบนไว้อยู่ครับ ก็ทำให้เด็ก ยังไม่งงครับ เราก็พยายามรักษา แท็กติกของพี่แบนรูปแบบของพี่แบนไว้ก่อนในนัดนี้ครับ
ภาระของตัวเองครับต้องมีคุมทีมในสัปดาห์นี้ไม่งั้นหนักใจขนาดไหนเพราะว่าทีมก็เหมือนสภาพแบบ ต้องบอกว่าสะบักสะบอมมาพอสมควร
ก็อย่างที่รู้ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เด็กทุกคนเขาก็น่าจะรู้สถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็แมตช์นี้ทุกคนก็น่าจะรวมแรงรวมใจครับ เราก็น่าก็หวังว่าแมตช์นี้เราจะผ่านไปด้วยดีครับ
ตัวเราเองครับกดดันไหมครับพี่ใหม่
ก็คงไม่ครับ ผมก็เจอสถานการณ์แบบนี้มา หลายครั้งแล้วกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าทุกครั้งก็มันก็ มันก็เสียใจนิดหน่อยครับ ก็กับสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าเราก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ครับ
สภาพ
หน่อยครับ ทุกคนค่อนข้างจะช็อกแล้วก็ตกใจกับสถานการณ์นี้ครับ แต่ว่า เราเป็นมืออาชีพครับ เราก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ครับ
ผลอุ่นเครื่องวันนี้ครับ ชนะฮอนด้าสองหนึ่ง
ก็ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ
พอใจไหมครับ
เราก็ยังคงรูปแบบของโค้ชแบนไว้อยู่ครับ ก็เด็กทุกคนก็พยายามพยายามปรับครับ เพราะว่าพยายามให้ สำรองที่ไม่มีเกมพยายามได้ match fitness ครับ
ครับ ดู